สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมนะคะ งานเงินความรักค่ะ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวที่ย้ายก็มีดาวอาทิตย์อังคารพุธศุกร์ราหูค่ะ เริ่มกันที่กัมมะ การงานอาชีพนะคะ ตัวแทนนั้นก็คือดาวจันทร์ จันทร์มหาอุดค่ะ พบกับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะ คือดาวตัวแทนของตนเองเลยค่ะ ดาวศุกร์ ชาวตุลแล้วก็เป็นดาวศุกร์มรณะ Nothing impermanent ค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ ชีวิตไม่ อยู่กับความประมาทนะคะ จันทร์กัมมะมหาอุดนะดวงของ การงานก็มั่นคงเข้มแข็ง ถ้าเป็น สตรีก็เป็น ผู้นำนะหัวหน้างาน ถ้าเป็นบุรุษ ก็ได้รับยกย่อง ให้ได้พบกับ การ บริหารการงานสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะ งานทางไกลค่ะ มรณะ ทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแต่แดนไกลการเดินทางไปรับมรดกตกทอด งานเกี่ยวข้องกับ งานยินดีบริการนะคะ ดาวจันทร์ยินดีรับใช้ ตนเองแล้วนะก็ยินดีรับใช้ มวลชนฝูงคนฝูงชนนะผู้คนนะเพื่อนร่วม โลกใบนี้นะคะ จันทร์มหาอุดในเรือนสุขมรณะ การเกี่ยวข้องกับสุขภาพความเป็นความตายนะงานนี้ดีค่ะ งานเดินทางไกล การงานนี้มฤตยูปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลง อยู่ในเรือนของดาวศุกร์และเป็นตัวตนของตนเองด้วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะได้ลาภค่ะ ลาภนี้ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ ก็ได้บริหารจัดการ ร่วมกันนะคะ กับการค้าทางไกลมีแรงกระตุ้นส่งเสริมให้ตนเองได้มี หัวคิด ก้าวหน้านะคะนำสิ่งเก่ามาทำให้ทันสมัยใหม่ค่ะ มีดาวเกตกระตุ้นส่งเสริมให้หา หนทางในการค้านะการค้าพุทธคิดพูดคุยขีดเขียนการสื่อสารเจรจาสำเร็จมาก มีโอกาสได้ เป็นผู้ติดต่อเจรจาการค้า ด้วยพละกำลังความ มีประสบการณ์นะคะ พุธอุจจาภิมุข มีพละกำลังที่เข้มแข็งมาก สิบห้า ตุลาคม มีโอกาสได้ เป็นผู้ ใช้ชีวิตการค้าติดต่อทางไกลการคิดพูดคุยขีดเขียนเป็นนักเขียนก็ได้นะคะ ด้วยประสบการณ์งานนะได้ลาภค่ะ วันวันที่ สิบแปด ตุลาคมอาทิตย์พุธ เป็นดาวคู่มิตรสติปัญญาวิชาการมุ่งตนเองมุ่งมั่นหาลาภผลนะคะ กับการงานอาชีพ ได้รับผิดชอบ ในการใช้ประสบการณ์นะคะได้ลาภ อาทิตย์ลาภะมาทับลัคนา พร้อมกับดาวอังคารการเงินรายได้แล้วก็เป็นดาวอังคารคู่หุ้นส่วนคู่ค้า คนรักคู่ครองกันเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมนะคู่ครองนี้ก็ เป็นชาว พระพฤหัสนะพฤหัสผู้ใหญ่นะความสุขุมมาเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะพฤหัส สัจจะเพื่อนในเรือน ปัตตนิหุ้นส่วนคนรักและเป็น ดาวพฤหัสอริ หนักเหนื่อยยากมาร่วมกันนะงานทางด้าน ใช้ปัญญาสุขุมรอบคอบประสบการณ์ร่วมกันอาทิตย์ อังคารพุธทับลัคนาชาว ตุลนี่ก็เล็งไปที่ดาวพฤหัสดาวคู่มิตรนะทานพฤหัสคู่มิตรค่ะได้ลาภร่วมกัน กับการเดินทาง ร่วมกันกับคู่ครองค่ะมีโอกาสไปถึงต่างถิ่นต่างแดนไกลต่างประเทศเพื่อการเงินรายได้หาลาภผลด้วยเลือดลมขยัน ด้วย การติดต่อค้าขายทางไกลกับเพื่อนฝูง งานทางไกลงานออนไลน์มีการเดินทางเหนื่อยแต่ก็สำเร็จนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ดาวราหูก็ย้าย จาก เรือนปัตตนิเข้าไปอยู่ในเรือนอริอริก็คือการต่อสู้แข่งขันความหนักเหน็ดเหนื่อยยากในการ ร่วมลงทุนกับครอบครัวผูกพัน กันเหมือนญาตินะคะงานนี้ มีธุรกิจโรงเรือนโรงแรมโรงงานใหญ่โตของตนเองนะคะก็ ลงทุน ร่วมกันกับคนรักกับเพื่อนฝูงนะคะ ลาภผล นั้นก็ มาเกี่ยวข้องกับชาวตุลเองเลยนะคะตนเองอะ มุ่งหาลาภผล ด้วยประสบการณ์ลาภผลนั้นก็เล็งไปที่ความมั่นคง กับ ธุรกิจการงานนะที่ทำเข้มแข็งมายาวนานค่ะราหูย้ายคราวนี้ก็ เข้าไปอยู่ในเรือนอริก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนด้านการงานด้านสุขภาพในการแข่งขัน กับหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักนะคะร่วมกันขยันในการค้าขายค่ะการเงินดีมากค่ะ วันที่สามตุลาคมดาวอังคารการเงินรายได้แล้วก็เป็นดาวอังคารหุ้นส่วน คนรักคู่ค้า เข้มแข็ง มาตลอดยาวนาน ไปถึง เมษายนปีหน้าฟ้ายังสดใสอยู่นะคะ รหัส การต่อสู้แข่งขัน และการงานการสังคมการเดินทางร่วมกันกับ คู่ค้าค่ะติดต่อเจรจาดีค่ะ อ่ะอันนี้ ครบกับ งานเงินและความรักนะคะ ตุลค่ะ มีผลรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนร่วมกันกับบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่านะคะ หรือตัวเองเป็นบุตรหลานบริวารอยู่ก็นำผลประโยชน์มาให้กับเจ้านายผู้ใหญ่ได้รับ ความ ดูแลเอาใจใส่ Nothing impermanent นะคะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเศรษฐกิจการเงินนี้ก็เมื่อไม่ประมาท กับสถานการณ์ ภาวะเศรษฐกิจการเงิน ของชาวโลกนะคะเมื่อไม่ประมาทนี้ก็จะมา จะนำพาให้ ใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งนะคะ สิ่งที่ปรารถนานะคะเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีประสบการณ์ความเข้มแข็ง กายแข็งแรงค่ะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสตรีแม่แม่ เป็นเพื่อนค่ะสอดส่องดูแลให้ร่วมกันหาลาภผล การเงินการค้า ด้วยความขยันภาคเพียรวิริยะอุตสาหะนะคะความขยันก็จะมี ความคิดที่จะลงทุนขยายผลด้วยความภาคเพียรหาการเงินรายได้ ร่วมกัน กับ หุ้นส่วนนะคะสตรีแม่แม่เพื่อนร่วมการงานการสังคมมีแต่คนที่ปรารถนาในเรื่อง ความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันขันแข็งค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญภายใต้พรหมลิขิตจัดให้นะคะ หว่านพืชพันธุ์เมล็ดเมล็ดเพาะพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนี่คือการเงินค่ะที่รอคอย การเงินแล้วก็ หุ้นส่วนอ่านี่ก็ได้พบกับคู่ค่ะเนื้อคู่ตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติก็ได้พบกับคู่บุญมาร่วมกันหาการเงินการกุศลร่วมกัน ก็ได้ ทำให้ตนเองนะมี ความมุ่งมั่นด้วยประสบการณ์ร่วมกัน สิ้นสุดการรอคอยคำพิพากษาตัดสินเดินหน้าต่อไปนะคะอันนี้การเงินรายได้ก็ได้มาจากงานบุญงานกุศล เป็นแพทย์หมอพยาบาลก็ดีงานนี้ทำมายาวนานค่ะมีดวงตาเห็นธรรมชอบใฝ่ศีลธรรมะ มันเพียรภาวนานะคะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้ตนเองแล้วก็ให้ คนอื่นๆที่รายล้อมก็ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ให้ได้รับผลการเงินและประสบการณ์ลาภผลทางไกลกระตุ้นส่งเสริม ให้มีหนทางได้ลงทุนธุรกิจ การค้าที่มั่นคง ร่วมกันกับ อีกฝ่ายนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่งค่ะ ภาคเพียรในการมุ่งมั่น ทำความดีงามก็สุขสบายสุขสบายไปเรื่อยแล้วค่ะชีวิตตกหลุมรักในสิ่งที่ทำร่วมกันกับ บุตรหลานบริวารในวัยหนุ่มสาวและผู้มีประสบการณ์ทั้งงานศิลปะอาหารการกินก็พร้อมตกหลุมรักในสิ่งที่ทำฉันทะแล้วรักในสิ่งที่ทำมุ่งมั่นร่วมกันกับ บริวารวิริยะอุตสาหะก็มีการเงินผลงอกเงยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีก็ใช่ค่ะ ก็ในเรื่องราวของการเงินก็มีไม่มีปัญหาเลยนะคะมีพลังหาด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ มีโอกาสได้ดูแลธุรกิจของตนเองธุรกิจเล็กๆนี้เริ่มต้นก็มีโอกาสได้ มีการงาน เป็นเจ้าของกิจการการเริ่มต้นนี้ก็ ดูแลใน สิ่งที่มีอยู่แล้วก็ด้วยสติปัญญาความรู้นะคะ ดาวพุทธลัคนานะรุ่งเรืองมากกับ การงาน ที่ได้บริหารจัดการ พบกับ ดาวพฤหัสส่องแสง สดใสเลยนะด้วย ดวงตาเห็นธรรมนะคะงานเกี่ยวข้องกับงาน ระเบียบระเบียบวินัยนะคะอยู่ใน ระเบียบวินัย งานที่ทำประจำ งานนี้มีพลังหาด้วยความรู้ ความสามารถนะคะ มีการเงินจับจ่ายใช้สอยสบายก็มีโอกาสได้ ตั้งหลัก ทำตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเองนะมุกอ่อนไปข้างหน้าแล้วค่ะทะยานมุ่งไปสมหวังดังใจปรารถนานะคะสิ่งที่เร่งด่วนก็คือดูแลหน้าที่ของตนเองก็เชี่ยวชาญในงานช่ำชองเลยค่ะ เอาใจใส่ดูแลผลการเงินก็มีแต่ความร่ำรวยไม่ยากจนนะคะการเงินทับลัคนา อินไซต์นะคะเข้าอกเข้าใจนะคะ นะอันนี้ สดใสเลยค่ะนะรักตนเองรักผู้อื่นเป็นด้วยค่ะความรักมิตรภาพสดใสนะ กลมเกลียวปลองดองห้ามณีเป็นหนึ่งเดียวกันกับเพื่อนบ้านนะคะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองค่ะโชคดีค่ะ